สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 22 เดือนสิงหาคม 2518 พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กาสำหรับมื้อนี้พี่น้อง เช้ามื้อนี้พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านป่าโหลพี่น้อง อำเภอวาริช จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นซื้อขายงัวควาย แล้วก็มาสอบถามราคานำ ตลาดป่าโหลพี่น้อง ตลาดบ้านป่าโหลเพิ่นอยู่อันข้างหนองนั่นแหละพี่น้อง หนองประปา คันผู้ใดสิมาก็เข้ามาได้พี่น้อง ทางก็สะดวกสบายดีอยู่ มาเลี้ยวทางแยกมาบ้านดอนยานางพี่น้อง พอฮอดมันสิพ้อหนองดอกตลาด คันผู้ใดมาทางพังโคนก็มาเลี้ยวอยู่ข้างเทศบาลเด้อพี่น้องเด้อ เทศบาลเลี้ยวขวาเข้ามา เลี้ยวขวาข้างเทศบาล มาฮอดจักพักก็สิมีซอยแรกก็เลี้ยวซ้าย มาฮอดโรงเรียนเด็กน้อยนี่ก็เลี้ยวขวาเข้ามา ตรงเข้ามาก็สิพ้อตลาดเลยพี่น้อง ตลาดเพิ่นเปิดสองมื้อ เพิ่นเปิดเช้ามื้อวันจันทร์กับเช้ามื้อวันศุกร์พี่น้อง ตลาดใหม่ เพิ่นเปิดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากซื้องัวซื้อควายก็เข้ามาเลาะเบิ่งพี่น้อง ก็มีงัวมีควายเข้ามาอยู่เด้ รถเรือก็เข้ามาหลาย นายห้างก็เข้ามาหลายละเดี๋ยวนี้พี่น้อง รถเข้ามาหลาย ก็มาซอยกันพี่น้อง ให้มันมีตลาดซื้อขายบ้านใกล้บ้านเฮา หันไปดังอยู่ตลาดหม่องอื่นหลาย ได้ไปไกลเด้ ตลาดบ้านเจ้าของก็มาซอยกันพี่น้อง นายฮ้อยคือกัน นายฮ้อยเกษตรกร เข้ามาเลาะมาซื้อพี่น้อง หรือว่าเอาเขามาขาย จูงมาขายเองก็ได้ ตลาดบ้านใกล้บ้านเจ้าของมันบ่ได้ไปไกล บ่ต้องเสียค่ารถ จูงมาโลดพี่น้อง จูงเขามาขาย มาซอยกันให้มันใหญ่ มันจั่งบ่ได้ไปไกล อย่าให้ไปดังแต่บ้านเขาหลาย มาดังอยู่บ้านเจ้าของแหน่ ตลาดก็ได้ใกล้ๆบ้าน สำหรับคนอยู่แถวพังโคน วาริช นี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆนี่ แถวพันนาก็เข้ามานี่แหละ เช้าวันศุกร์กับเช้าวันเสาร์สองมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเบิ่งนำกันมื้อนี้ แต่ว่ามันก็
เช้าวันจันทร์นะ
วันจันทร์กับวันศุกร์ เออ
เว้าถืกเด้เนาะ
ถืกอยู่ เช้าวันศุกร์กับเช้าวันจันทร์ แต่สำหรับ บ่แม่น เช้าวันศุกร์กับเช้าวันจันทร์ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้นั่นเช้าวันศุกร์ เอาถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อ หม่องใดมันผิดพลาดก็แก้ไขเอา <laughs> เข้าใจตรงกัน ตลาดเพิ่นกำลังสิใหญ่เด้อพี่น้อง หลายเด้อ ตลาดนัดนี่หลายกว่าทุกนัดน่ะเนาะ
เออ ตลาดนี่หลาย
หลายเด้อพี่น้อง นัดหน้าหลายขึ้นเรื่อยๆ มาซอยกันพี่น้อง เออ
สว่างมาให้จัง
สว่างก็มา อันสว่างยังบ่มาเนาะ ส่วนมาซอยกันพี่น้อง เขามาซอยกัน พยายามเข้ามาซอยกันให้มันใหญ่ๆ แล้วมันบ่ได้ไปไกลพี่น้อง เออ เอาหลายคนมาซอยกันล่ะพี่น้องมา ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ประชาสัมพันธ์บอกกันต่อๆไปพี่น้อง นะ แม่กับลูกบ่ได้ฮอด 20 นี่แม่
แม่อีก
เนาะ นี่สองเท่านี่บ่ซื้อ โอ้ ได้ควายดีงามแล้วเนาะ นี่สองเท่านี่
เป็นไงยังถามมา
ซื้อจักบาทละตาสรุปแล้ว
ว่าซื้อเกือบ 50 ล่ะ
หาหยังล่ะ 50 หยังแบบใด
15
โอ้ 15 มัน 50 50 มัน 50,000 พุ้นเด้
มัน
ซื้อเกือบ 15
เออ
โอ้ แม่ลูกนี่สองตัวนี่ 15,000 นี่บ่ เกือบฮอด แต่ยังบ่ฮอด
ฮอด
โอ้ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
เบิ่งโลดนี่
เออ เพิ่นว่าสุรวมแล้วก็สิ 15,000 ละเนาะ
เออ
ได้สองตัว ลูกก็ลูกแม่อย่างดี
โอ้ย ลูกแม่ก็จบพร้อม
พุ่นน่ะ ลูกงามพร้อมพี่น้อง มึงแน่ พอซื้อเลี้ยงคือหยังนี่ แม่มันเนาะ
แม่มันอ้วนขึ้นมานี่ก็ว่า
แม่ก็ใหญ่อยู่ ควายบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าหันโครงสร้างดี ก็พอซื้อเลี้ยงเนาะตาเนาะ บ่ฮอด 20,000 แม่ เพิ่นว่า 15,000 รวมแล้วฮอดบ้านล่ะพี่น้องนี่ เพิ่นซื้อขายกันอยู่ตลาดนี่ล่ะ อันนี้ของไผสันควายนี่
ควายนี่ของนายเหมาขายแล้วมั้ง
โอ้ ห้างเหมาติ เพิ่นขายเท่าไหร่ล่ะนี่
ขาย 11 ปลาย
โอ้ 11,000
นี่ได้ฟังนำอยู่
เพิ่นแม่ลูกนี่ 11,000 พี่น้อง แม่ 1,000 เพิ่นว่า โอ้ 10,000 <laughs> แม่ลูก 11,000 ลูกแม่ตัวเนาะ อันนี้เด้สันแม่ข้ามนี่ ทางไปสันตัวนี้ ห้อยพวน
ของผมนี่เรา 5,500
โอ้ 5,500 เนาะ เออ
5,500
ฮะ ยังต่อได้อีกอยู่เด้อเพิ่นว่า โอ้ อันนี้ 5,500 พี่น้อง เนาะ <laughs> โอ้ มันได้ลูกแล้วเที่ยไปนี่
อันแม่
สาวบ่นี่ โอ้ สาวแก่พี่น้อง 5,500 ราคาฮ้องเนาะ ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หยังล่ะเบอร์เฮา 0 061 050
3734
3734 เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่เจ้าของเพิ่น นี่สาวแก่เพิ่นว่า ผู้ใดสนใจโทรมาเลย 5,000 ว่าซั่น 5,500 บ่เพิ่นว่า ต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้หลายปานใดล่ะ เพชรเจ็ด ค่ากันจักร้อยเดียวนี่
ขอนำลูกซื่อ
ขอซื่อๆ ร้อยเดียว ค่า ขอพอได้ซื้อเหล้า
ขอซื้อเหล้า
โอ้
มันบ่เป็นตาดันเนาะว่ามัน
ขอ
44 ก็ได้ มึงเอาเงินมากู 100 กูซื้อ
โอ้ 44 แต่ว่าเงินพิเศษอีกเหล่าหนึ่ง <laughs> เพิ่นต่อราคากันอยู่ ราคากันอยู่ 100 ว่าซั่น พ่อพันธุ์เด้อพี่น้อง
อนาคตพ่อพันธุ์
ลูกบักเก้า
หลานบักเก้า
โอ้ หลาน หลาน
หลาน หลาน
หลานเก้าเจริญ
หลานเก้าเจริญ แข้งขาใหญ่ดี
ตัวเถิก งามอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้เนาะ หน้ามันก็งามอยู่ เท่าใดราคามัน
ฮ้อง 14,500
4,500 ฮ้อง ราคาฮ้อง หม่องขายบ่ฮอดเนาะ เพิ่นว่าฮ้องไว้ซื่อ
สิขาย 12,500
เนาะ มาขาย 12,500 แต่ว่าฮ้อง 14 ฮ้องให้ต่อ พอเอาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ เพิ่นว่าหลานบักเก้าว่าซั่น
แข้งขาใหญ่
เนาะ เบิ่งแข้งขามันพี่น้อง
ว่าสิขายเอาเงินซื่อๆ นี่ล่ะ
ขายเอาเงินคืนติ
ซื้อ 12,500 อยู่นี่
เพิ่นว่าซื้อมาแล้ว 12,500 เพิ่นสิขายเอากำไร 500 เอาเบอร์ติดต่อ 0
085
085
643
643
5887
5887 เด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวผู้
ลูกผู้ เอาเขางามเนาะ เขาเปิดดีเนาะ ควายลูกแรกบ่
ตัวสอง ม่าน 4 เดือนนะแม่
โอ้ แม่นี่ม่าน 4 เดือนแล้ว แม่มันสูงเท่าไหร่
แม่น่ะ
ควายเลี้ยงเนาะ
ควายเลี้ยงเด้อ
ควายเลี้ยง ควายเลี้ยง พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ ก็คิงดีอยู่เด้ ลูกมันก็ได้
ดี
เนาะ ลูกตัวเถิกหรือตัวแม่ลูกอะ
ลูกตัวผู้
ลูกผู้ แม่นี่ม่านแล้ว
ม่าน 4 เดือนแล้ว
แม่นี่ม่าน 4 เดือนแล้ว ราคาฮ้องไว้หลายปานใดล่ะ
27,500
27,500 พี่น้อง ราคาฮ้อง
ราคาฮ้อง
ต่อรองได้ ของห้อยฤทธิ์ พ่อฤทธิ์ ว่าฤทธิ์ เบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
301
301
4167
4167 เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวโทรเด้อ เพิ่นว่าควายได้บัด
ควายได้เล่นควาย
เล่นควายได้บาดแม่นบ่ <laughs> กุลิตหันมาเล่นควายแล้วพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา เขาเจ้ายังต่อกันอยู่ ต่อราคา เป็นแม่ลูก ในห้างคนยังต่อกันอยู่ ลูกแม่ตัวนี้เนาะ โอ้ ลูกขาวดีเด้ ลูกตัวแม่ แม่ก็สิสูง 103 พุ้นฮอดบ่ เพิ่นยังต่อกันอยู่ ให้หลายปานใดล่ะ โอ้ เพิ่นอยากได้ 4,500 เพิ่นให้ 4,000 ค่ากันอยู่ 500 นี่พี่น้อง เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่นี่ เพิ่นจะได้ 4,500 24 แต่ว่าเพิ่นยังต่อกัน เพิ่นให้ 24 พี่น้อง เพิ่นต่อกันอยู่ โอ้ แม่สาว
ตู้ดำ ตู้ดำมา
ทางไผล่ะ ตู้ดำบ่
ยายมั่ง ยายมั่ง
โอ้ เท่าใดราคามัน
ยายมั่ง มาสัมภาษณ์เขาแม่นะ
หมากกะลิงมันคือยาวแท้
มาสัมภาษณ์
โอ้ แล้วตู้ดำใช่ล่ะ
นี่เด้ตู้ดำ
ลูกบักหยังล่ะ
ลูกบักเบิ้ม
ลูกเบิ้ม มีใบบ่ หรือบ่มีใบ
บ่มี ผมบ่ถามหาใบ
โอ้ คู่มื้อเขาเจ้าถามหาใบแล้วเนาะ
เป็น 23
แม่นาง สูง ใบมันบ่มี ลูกเบิ้มมีใบบ่ ใบซื้อขาย โอ้ มีแต่ใบ <laughs> มีแต่ใบซื้อขายแล้วว่ะ โอ้ หางมันพัวดีดิเนาะ หางดกดี มันสูงเท่าไหร่ 120 บ่ 110 มันได้ยักเดือนแล้ว
ปีละปีละ
ค่อยปีแล้วเนาะ
มาซื้อตัวเขาเจ้าไปกิน
โอ้หลายไปเลยราคาอันราคาขายน่ะ
ราคาขายบอก
เออ
คุยกันได้ครับเรื่องห้อง
ห้องไว้ 12,000 เพิ่นว่าห้องไว้ 12,000 แต่ว่าราคานี่ยังต่อรองกันได้อยู่เนาะ นี่พี่น้อง แม่นางแม่นางเพิ่นว่าห้องไว้ 12,000 บาทเนาะห้อยดำเบอร์ติดต่อเขา0
084
084
830
830
8728
8728เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเด้อพี่น้องมา
หน้าตาดี
เนาะเพิ่นว่าหน้าตาดีผิวดีว่าซั่นแต่เลี้ยงอยู่พี่น้องเอาโทรเข้ามาผู้ใดสนใจก็ได้สอบทางเอาหางกระดกดีอยู่ดิโอ้เพิ่นว่าจักบาทล่ะ
3,500
ลูกมันนั่นบ่แม่มันเด้บัดนี้
เอ้ยแม่อามเอาแล้ว
โอ้แม่เสียงเนื้อเอาแล้วเหลือแต่ลูกโอ้แม่มันเพิ่นเขาเจ้าไปเขียงเนื้อเหลือแต่ลูกมัน
งัวหลายตัว
หลายอยู่เด้หลายอยู่เด้มาเด้มาเลยส่วนหมูมาเด้มาเหมือนอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของ 3,000ว่าแต่ลูกมันนี่
3,500เพิ่นห้อง
โอ้ห้องไว้ 3,500 มันก็จะขาย 2,500 นี่ล่ะมันห้องไว้ซื้อดอก
2,500เพิ่นให้แล้ว
บ่มาไม่ดึงแขนมาพี่มาขายแม่ไผสิซื้อเอาแล้วบ่
ขายแล้วขายแล้ว
แน่เขาพูดราขายกันหลังพุ่นบาทนี่ขายแล้วเอาแต่ลูกโอ้เป็นแม่ลูก
แม่
แม่มันแม่เพิ่นเอาแล้วแม่เคียงเนื้อเอาแล้ว
เออยังลูกมัน
ยังแต่ลูกมัน 3,500 ว่าซั่น
3,300 มาลดลูก
3,300 เพิ่นลดลงและเด้ลดลง200ละ
3,300
2,500
ไปใส่
เพิ่นจะได้ 3,300 มาซั่น
ดีนี่บ่ดีก็ซื้อหมู
โอ้ยดีก็ซื้อหมูเนาะควายแม่เด้นี่
ซื้อหมูไปฆ่าตัวละ 5,000 มาได้หลาย
เนาะ
จะบอกให้
มันก็ได้40
บ่
เอาไปเฮ็ด
เนาะเอาไปเลี้ยงจะพอเอาไปขายยังหน่อยมันเลี้ยงเนื้อลายดอกไปเลี้ยงซะก่อนบ่ตู้ดอกซื้อรถราคา 2,500 นั่น
เตรียมมาเที่ยวบ่
เต็ม 3,000
บ่
ย้อนร้อยหนึ่ง
3,000
รอดร้อยเดียว
บ่
3,000ถ้วน
บ่เฮ็ดบ่เอา
บ่เจ้าให้เจ้าตัวเจ้าอยู่บ่บ่เอาจะให้ผู้อื่น
คือเจ้าเด้เพิ่นพื้นเอาเด้เขาเจ้าให้ในราคาเดียวกันให้โอกาสแล้ว
บ่
เอาบ่เอาอยู่บ่
เอาบ่
โอเค
โอเคเอาแล้วเพิ่นญาติเพิ่นแย่งเพิ่น 3,000 ก็พอซื้อได้พี่น้องว่าควายตัวละ 3,000บ่เนี่ยนะแม่เนาะเงิน 3,000เลยแม่หมูแม่ละ 5,000เด้อหมูนั่น เอาแม่
เขาสิต่อมันนี่
เขาสิ ค่าแรงขั้นต่ำ ค่าแรงเสริมจากกำไร 300 แน่
ค่าแรงขั้นต่ำอีก
กำไร 300 เอาผู้ใดสิซื้อต่อแม่
เอาโลด เอาโลด
มันไข่กว่าหมูเด้นี่นะ เจ้าไปหาใส่ได้ งัวควายแม่อย่างดีแม่
มื้อนี้เขาเอาสี่แล้วเด้อ
สี่เด้ เขาลดค่าแรงแล้วบ่แม่นบ่
หมูอยู่หรอก เอาเลย
เขาเจ้าเสียกำไรแล้ว 300 400 แล้วนี่ 3,000 เขาเจ้าซื้อกันเนาะ ตลาดนัดโคกระบือพี่น้อง ทางอันบ้านปาโหล ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครพี่น้อง เป็นตลาดเพิ่นย้ายมาใหม่เด้ เพิ่นมาเปิดใหม่ทั้งพี่พี่น้อง เพิ่นย้ายมาจากบ้าน ย้ายมาจากบ้านนาเมืองน้อย บ้านนาเมืองน้อย มาไว้บ้านปาโหล
ปาโหลน้อยครับ
ย้ายมาได้สองนัดสามนัดแล้วเนาะ นั่นนี่งัวควายก็หลายพี่น้อง ยังหลายอยู่ เพิ่นตลาดอยู่หม่องนี้เพิ่นเปิดสองมื้อแล้วพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดเช้าวันจันทร์กับเช้าวันศุกร์พี่น้อง เช้าวันศุกร์สองมื้อ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์ แต่ว่างัวควายกำลังมาพี่น้อง เริ่มหลายแล้วล่ะ เพราะว่าตลาดเพิ่นย้ายมาใหม่ คนก็ยังบ่ฮู้
ลงมาพักหนึ่ง
เดี๋ยวนี้คนกำลังมา เข้ามาหลายแน่แล้วล่ะ ก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง อันทางเข้ามาหันมาจากทางพังโคนนั่นก็มาฮอดหน้าเทศบาลนะพี่น้อง มันสิมีทางซอยเลี้ยวขวามือเข้ามาข้างเทศบาล เลี้ยวมาเลย แวะเข้ามาเทศบาลแล้วก็มาฮอดซอยแรกก็เลี้ยวซ้ายบาดนี้ โอ้ย เออ แม่นละ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแรกเข้ามา มันสิมีป้ายโรงเรียนพี่น้อง มันมีป้ายทาง เห็นเด็กน้อยข้ามทางนั่นแหละ ป้ายโรงเรียนนั่นแหละ มันก็มาเลี้ยวขวาข้างโรงเรียนแล้ว ตรงเข้ามามันก็สิพอดีมาพ้อตลาดเลยพี่น้อง ตรงเข้ามามันก็มาเจอตลาดเลย ตลาดอยู่นี่แหละพี่น้อง หรือว่าหันมาทางวาริชก็มาฮอดทางแยก ฟากทางโค้งมาทางแยกกันเลี้ยวอัน มาทางบ้านดอนน่ะพี่น้อง เลี้ยวเข้ามาเลย หันมาจากทางวาริชนั่น มาฮอดทางบ้านดอนเลี้ยวซ้าย เข้ามามันสิมีอยู่ข้างหนองพี่น้อง มาฮอดข้างหนอง แล่นข้ามหนองมา มันก็สิมีซอยเข้ามาแล้วมาฮอดตลาด เข้าได้ง่ายพี่น้อง มาง่ายๆตลาด ผู้ใดอยู่ใกล้แถววาริช ทางวังโคน วาริช พันนานี่ก็เข้ามา สว่างเข้ามาได้พี่น้อง ก็งัวควายก็หลายอยู่เด้ เขียงเนื้อมันก็เข้าอยู่พี่น้อง มีเขียงเนื้อเข้าอยู่ เดี๋ยวอีกต่อไปเพิ่นก็สิชวนนั่น ในห้างเวียดนามเข้ามาก็แฮงสิหลายคน คนก็สิเข้ามาขายหลายอยู่ เอาเข้ามาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากประชาสัมพันธ์บอกกันไปเรื่อยๆเนี่ย ว่าตลาดปาโหลเพิ่นเปิดใหม่พี่น้อง มาเข้ามาซอยกัน เพราะเลยมีตลาดซื้อขายอยู่แถวใกล้เฮานี่ล่ะ แถวพี่น้องวาริชก็เข้ามานี่ล่ะพี่น้อง เข้ามาซื้อแถวนี่ล่ะ
ขาย 9,000
9,000 บ่นี่ โอ้ เอามันไปหยังขามัน 9,000 เพิ่นขาย งัวนี่ได้สั่งขายแล้วไปงัวนี่
งัวนั่นก็ขายกันมาแล้ว ไอ้หางเสียงซื้อ
จักบาทซ้ำนี่
ได้ขาย ได้ยินว่า 6,000
โอ้ 6,000 บ่ติ 6,000 อันนี้ 9,000
ถ้าเขาเจ้าบ่ตั๋ว
บ่เอาไปโซ่หน้าเขียงแหม <laughs> แม่งข้าม เพิ่นว่าเขาประกันให้ละ 4,000 ก็เพราะเลี้ยงเนี่ยมันจอยสิเด้บัดเฮาไปอ้วนมันอ้วนอยู่เด้นี่ อันเดียว 4,300 มันลงราคาอะไรไว้ อันนั้น 9,000 ตัวนั้นตัวนี้นี่ 4,300 มันที่ขายนี่ เอาไปเลี้ยงไว้มันพอเดือดยังมันก็เปลี่ยนตัวใหม่แล้วนี่
โอ้ย
มาแม่ห้อยมาแม่ห้อยรวย มาเอาไปเลี้ยงไว้นี่เจ้าจะไปหัวยังอยู่หัน
เอาบักกะโลงมันออกเนี่ยมันหนักบักกะโลงมัน
เพิ่นลงราคาได้ 4,300 นึง
เสียงว่างบ่เสียงนี่
ฮะ ห่วยงัวแม่5 บาทจะมาว่า 3,000 อะไรบัด บ่ได้แม่น้อยปานใดนี่ บ่ เพิ่นลงราคาให้แล้วแม่ 4,300
ว่าอย่างเงี้ยวิซ่านี่แดง ไปซื้อแพงมันจะขายถือกัน
โอ้
อยากเฮียนวิซ่านี่ซื้อถือขายแพง
บ่
เอาตามล่าเด้อ
ตามล่า
พ่อรวยบอกเด้อ
ตามตำรามันดิ
ตามตำรามันเจือเลย
นี่แม่
ถือหางนี่ถือหางไว้
4,000 เอา 4,300 แม่นี่แม่บางใหญ่หนึ่งหมูมันก็บ่ได้เด้หมูแม่ละ 5,000 บ่ได้
บ่ได้ยากมันควันว่าจักลูกมันตก
เพิ่นให้กันไหมล่ะ
ให้กันนะเนาะ
คือบ่เอาเงินเมื่อรถตา หัดเป็นได้ห้อยซะเป็นหยังล่ะมันผู้เลี้ยงมันโดน
หาเดี๋ยวนี้ได้ตลอด
บ่เอา 500
เอามาสะท้อนมันแล้วมัน
เอาไหมเอาไหม 400 ก็ให้เราลดไปยังล่ะ
เสียเราก็แห้งละร้อยนึง
โอ้เสียเดี๋ยวเสียเราเนาะสิเสียเราคือเก่า
เอาได้ไหมมาซื้อ
กำไร 400 ว่าซั่น เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ่เอา 500 ไป
ไปบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่าบ่ได้ก็ขึ้นเมื่อตัวของเฮา
เอาขึ้นรถกัน
เจ้าเดี๋ยวอยู่เฮาไปจอดตรงกัน เอาก็เอาตัวเนาะ
เอาผมว่านี่ เอาเมื่อซื้อเฮา
15 200พ่อใหญ่นั่น ขายรถเจ้าอย่าเอางัวเมื่อเอาเงินเมื่อรถ
จะไรมันนี่จะซื้อ
นัดหน้าเจ้าก็มาซื้ออีก
จะซื้อ 14 700
นี่เอากำไรอย่างเดียวบ่ได้ให้เกี่ยวหญ้ายากไหม
บวกเข้าไป
15 500 เอา15 200ห่วย
15 200
อืม
แม่น
ก็แม่นตัวเนาะ
เนาะ
แม่น
แม่นน่ะเนาะไรดีๆได้ไรใส่เหล้าได้เราสิลงเด้ผู้เฒ่าเด้
บ่เฒ่าเด้อไว้พอแล้วบ่เฒ่าเครียดเด้อน่ะ
บ่ บ่ นั่นยาคนหุ่มมาลงนี่
จ่ายบาทนี่
จ่ายบาทแล้วเราบาทนี่สรุปแล้วได้อะไรไปล่ะ
15 200
โอ้ 15 15 200นี่แม่ลูกเด้พี่น้องว่ามันว่าแต่ตัวแม่ไม่ได้นี่แม่กับลูกนี่ที่แรกว่าจะซื้อไปเลี้ยง มีกำไรก็เอาเงินเมื่อแล้วตาเนาะ
เงินเมื่อ 500เนาะ
หน่อยก็เลย 500มันบ่หาใช้ได้บ่พอสมง
มือไปนั่งเหมา
ได้ละ 500ลูกคนเอาแล้ว
ลูกมันขายอะไร
ลูกมันเท่าไหร่เพิ่นว่า
โอ้ตัวนี้ขาย11เห็นบ่ว่ามันก็ติดที่เท่าไหร่
อันนี้ 4,200เด้อ
4,200
ว้ายมันก็ตกเก่า
พอดีซื้อคืน 4,200 เนาะ
4,200 เนาะ
โอ้ ขายดีเด้อควายพี่น้อง
กำไรหลายสุดคืนด้วย
เออ จ่ายเงินก่อน ได้กำไรหลายละคืนเด้อติ
ไล่เลขจังได๋นี่
ค่อยคืนเนี่ยนะ
ได้บ่ เอา ก็นี่
โอ้ ผู้เฒ่าว่าสิมาซื้อควายไปเลี้ยงบ้านหนึ่ง เขาเจ้าละให้กำไร 500 แล้วก็ทึนตัวเนาะ
บ้านตัวนั้นเป็น 4,500 4,500 ก็ตกไปตัวนั้น
ควายเอามาได้ขาย ช่วงควายขายดีเด้ แต่ราคาจักดีบ่ดีบ่จักนำ แต่ว่าเรื่องในขายนั่นดีโพด <laughs> เนาะ
ในโทรศัพท์
ครับผม
โทรศัพท์อยู่ว่าตลาดนั่นตลาด
เพิ่น ครับ เบิ่งนี่แหละ
ตลาดดอน
อู้เมาวะติ
แม่น
นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวได้ควายแล้วเข้ามาเลยพี่น้อง มาซื้อเอาหลายเด้ มีควายก็มีอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ซื้อกันดีอยู่เด้ เห็นบ่ ควายนี่เขาเจ้าซื้อกันละ ควายได้มาอยู่นี่ได้ขายเบิดสุดตัวพี่น้อง ขายพี่น้อง เขาเจ้าขายกันละ ตลาดบ้านปลาโหลนี่ ควายนี่ได้มาขายเบิดสุดตัวพี่น้อง ควายหลายตัวอยู่เด้ ควาย เพราะว่ามันมีในห้างอันนั้นนะ ในห้างอันเขียงเนื้อควาย เขาเจ้าเขามาซื้อควายเฮ็ดไปเฮ็ดโรงเขียง กับมีคนมาในห้อยก็มาซื้อไปขายต่อก็มีพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ได้ขายเบิดสุดตัว นี่ก็ขายแล้วนี่ นี่หมู่นี่ขายเบิดละ เหลือแต่ตัวเดียวนี่ล่ะนี่ นี่ เหลือแม่เดียว เหลือแต่ตัวเดียวเนี่ย บ่ทันได้ขาย เพิ่นว่าจะขาย 4,300 ว่าซั่น เขาเจ้าขายแล้ว เขาเจ้าก็ไปขึ้นรถพี่น้อง รถจอดอยู่ฝั่งพุ้น ไปขายดีอยู่เด้พี่น้อง ควายเนี่ย พุ้น ควายได้ขายดีอยู่ ตลาดนี่ เขาเจ้ามักควายช่วงนี้ ใครมีควายแล้วเขามาขายพี่น้อง พุ้นรถขึ้นพุ้น หกล้อพุ้น จอดถ่าอยู่พุ้น น้อยก็มา มันน้อยแต่ที่แรกอยู่ไสมันก็น้อยซะก่อนน่ะ จังใหญ่ทีหลัง ตลาดโคกเจริญคือกันน่ะพี่น้อง ที่แรกก็น้อยน้อยๆ ผมไป 2 ปี 3 ปีเพิ่นใหญ่บาดนี้ อันนี้คือกันนี่แหละ ก็เพิ่งก่อตั้งก็น้อยธรรมดา ดนไปมันก็ใหญ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตลาดใกล้บ้าน เขาก็เปิดไว้ให้มันใกล้บ้าน แถววาริชนี่ลงมานี่ได้ แถววาริชกุดบาก แถวนี่แถวลงมานี่มันใกล้บ้านเจ้าของ ให้มันมีตลาดซื้อขายงัวควายอยู่คู่หม่องพี่น้อง มันพอได้ซื้อได้ขาย เกษตรกรก็เอาเขามาขายได้ จูงมาก็ได้พี่น้อง จูงมาขายก็ได้ บ่ต้องหาใส่รถมาดอก จูงมาโลด มีตลาดใกล้บ้าน แต่ว่าก็มาสนับสนุนกัน ตลาดเฮาให้มันใหญ่ มันมีหม่องซื้อหม่องขาย ผมก็สิมาประชาสัมพันธ์ พี่น้องก็ซอยกันประชาสัมพันธ์บอกกันต่อๆ กันไป
ไปขึ้นรถ
ให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ได้หนึ่ง
มื้อพันเดียว
บ่ให้หลายหน่อย 1,000
ขายบ่ได้ดอก
เท่าไหร่ขายได้บัดนี้
เอาซื้อ 2,500
ซื้อ 2,500 แล้วเด้
2,500 แล้วแม่ก็สิให้ลุบอยู่บ่
สิให้ลุบอยู่บ่ ยังบ่ได้ก็ได้ทุนคืนใครได้เนาะ
ได้ทุนคืนก็ยังว่าใครอยู่
เนาะ
คืนก็สิลุบค่าใบค่าหยัง
ก็สร้างมันดอก เขาแต่มันได้ทุนคืน เอา 2,500 ก็เอา นี่ ร้านบักเบิ้ม ร้านบักเบิ้มหรือร้านบักเก้าเจริญ
เก้าเจริญ
ร้านเก้าเจริญ เป็นแต่ใหญ่เด้พี่น้อง มันใหญ่เด้ พุ้นน่ะ ท้ายมันบักใหญ่นี่
แข้งขามันใหญ่
เนาะ โซ่มันก็ดีอยู่ เอาไปล้างออก เอาไปขัดเสียบีบ้านออกเลย มันสีอันนั้นอยู่ดิ
แม่นสูง 140 กว่า
บ่
เนี่ย ถามเขาเจ้าเนี่ย ควายบ้าน
บ่
ควายบ้านเล่านี่
เออ
แม่นสูง 140 กว่า
แม่สูง 140 เพชรพ่อพันธุ์ เอาทึนขึ้นก็ เอาแต่ทึนก็ได้ 2,500
ให้พันกว่า
เออ ก็ว่าแพงเลย
เขาเจ้าให้ 1,000 1,500 1,000 บ่
มันหลบติ
กะฮู้จักว่าซื้อเท่าใดเนาะ
เห็นนำกันอยู่ เพิ่น
ควายบ้านเล่านี่
ควายอยู่บ้านนี่ล่ะ จักควาย
แม่มันก็ซื้อเอาแล้ว
เขาเจ้าจะขาย เอาแต่ทึนขึ้นว่าซั่น
เพิ่นซื้อลูกมัน
แม่มันสูง 140 พุ้นเด้อเพิ่นว่า
เขาเจ้าไถนา
เป็นควายเถิก 12,500 เอาไปตู้ดำ เพิ่นสิเอาแต่ทึนขึ้นให้นี่
เอาแม่ 10,500 นะ
หืม บ่ว่าซั่น
เดี๋ยวเขาจะขอก่อน
บ่ บ่ เขาเจ้าให้เอาอยู่